สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดู L50SP นะครับ รถ 3,899 ชั่วโมงนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ คือลูกค้าไม่เปลี่ยนน้ำมันนะครับ ตั้งแต่รอบ 400 เปลี่ยนครั้งแรกนะครับ แล้วก็รอบ 800 ไม่เปลี่ยนมาเลยนะครับ จนเกือบจะถึง 4,000 แล้วครับ คือน้ำมันมันจะเปลี่ยนทุกๆ 400 800 นะครับ นับไปครั้งละ 4 นะครับ พวกน้ำมันไฮดรอลิก แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ จึงทำให้เกิดอาการลูกปืนแตกนะครับ ลูกปืนโลไฮนะครับ แตก ก็ทำให้เฟืองเกียร์ไฮนะครับ สึกหรอหรือว่าแตกครับ ตัวนี้คร่าวๆนะครับ งบประมาณในการซ่อม ประมาณ 7,000 นะครับ ยังไม่รวมน้ำมันนะครับ ตัวนี้ อาการเฟืองท้ายมีเสียงดังนะครับ แล้วก็รื้อตรวจสอบนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างครับ คือพวกลูกปืนเดือยหมูนะครับ หลวมด้วย ลูกปืนเดือยหมูเฟืองท้ายครับ แล้วพวกลูกปืนนี้ครับ เกิดจากน้ำมันไม่เปลี่ยนนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ตัวนี้ ถอดออกมาก็ประมาณนี้ครับ แยกชิ้นส่วน เรียบร้อย จบแต่เจ็บครับ เจ็บแต่จบ